Narong Yoga สวัสดีครับ วันนี้พามาเยี่ยมน้องหอมแดงที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ที่สวนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทรบรมราชชนนี แปดสิบ พรรษา และเป็นสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ เปิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ วันนี้เราจะเข้าไปเยี่ยมน้องหอมแดงนะครับ ก่อนเข้าไปเรามาดูบรรยากาศรอบๆกันก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นทางเข้าครับ ทางเข้าจะเปิดน้ำพุสวยงามมากเลยนะครับ เป็นละอองน้ำฝอยสวยงามมากๆ เหมือนม่านน้ำ สวยงามมาก เราสามารถเรียกง่ายๆนะคะว่าสวนสมเด็จศรีสะเกษครับ จุดเด่นของสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ จะมีต้นลำดวนมากกว่า สี่หมื่น ต้น ออกดอกหอมตลบอบอวนในช่วงเดือนมีนาคม ซึ่งก็จะมีงานเทศกาลดอกลำดวนบานด้วยนะครับในช่วงเดือนมี- มีนาคมครับ ด้านในจะมีทางเข้านะครับ ทางเข้าจะเป็นทางออกเข้าทางหนึ่ง และเวลาออกจากสวน สวนสาธารณะก็จะออกมาอีกทางหนึ่ง เห็นไหมครับ เป็นเหมือนวันเวย์ ทางเข้าก็จะมีด้านล่างจะเป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็นน้ำนะครับ เป็น เป็นคลองเหมือนทะเลสาบเลย บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในกัน ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งนะครับ ต้นไม้อาจจะมี เขาเรียกว่ามีใบไม้ร่วงค่อนข้างจะเยอะ และต้นไม้อาจจะยังไม่สวยงามเหมือนช่วงหน้าฝนเข้ามาก็จะเจอป้ายนะครับ เป็นป้าย เดี๋ยวเราไปดูป้ายบอกทางก่อนนะครับว่าสวนสัตว์ไปทางไหนบอกว่าไปทางขวามือนะครับ ทางขวามือ และเราก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะเจอเขาเรียกว่าคล้ายๆอนุสาวรีย์ของสมเด็จย่านะครับ ตั้งเด่นอยู่ตรงทางเข้าเลย เลี้ยวขวาไปก็จะไปสวนสัตว์ครับ มีเด็กเยอะแยะมากมายเลยนะครับ วันนี้เนื่องจากเป็นวันหยุด
เด้งไงอยากนั่งถ่ายหมูเด้ง
ทางเดินเข้าไปก็จะไกลนิดนึงนะครับ แต่เราก็ได้ชมก็เรียกว่าต้นดอกลำดวน ทางเข้าก็จะเป็นอีกทางหนึ่งนะครับ ก็จะมีสะพานเช่นเดียวกัน เป็นสะพานเหมือนวันเวย์เหมือนกัน ก็เดินเข้าไปทางหนึ่งแล้วออกไปอีกทางหนึ่ง เป็นศูนย์อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าด้วยนะครับ สำหรับบริเวณที่เป็นสวนสัตว์ เปิดทุกวันนะครับ แปดโมงเช้าถึง สี่โมงครึ่งครับ หรือบางวันก็จะเป็น สิบแปดนาฬิกานะครับ เช็คเวลาอีกทีหนึ่งสวยงามนะครับ ทางเข้าบรรยากาศดีมากๆเลย แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวด้วยอากาศเย็นสบาย ไม่ร้อน แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนอาจจะมีกางร่มใส่หมวกเข้ามาด้วยก็จะดีนะครับ แต่พอเข้าไปถึงด้านในแล้วก็จะร่มรื่นมากๆเลย ตรงระหว่างทางเดินนะครับ เราสามารถให้อาหารปลาไปด้วย จะมีตู้กด เขาเรียกว่าตู้กดอาหารปลาอัตโนมัติด้วย
โครงการอนุรักษ์และรวบรวมพันธุ์สัตว์ป่าในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษ จากปัญหาที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ด้านติดกับจังหวัดศรีสะเกษซึ่งมีการสู้รบกันอยู่ตลอด เป็นระยะเวลายาวนานทำให้สัตว์ป่าตามแนวชายแดน
บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ วิวทิวทัศน์สวยงาม มาถ่ายรูปมาเช็คอินกันให้ได้เลย พลาดไม่ได้นะครับ อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษครับ ตรงนี้จะเป็นศูนย์อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ลมเย็นสบายเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในสวนสัตว์กันนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะไปจ่ายค่าเข้าก่อน ค่าเข้าสวนสัตว์ผู้ใหญ่ สามสิบห้า บาทนะครับ เด็ก สิบ บาท ราคาไม่แพงนะครับเจอสัตว์ตัวแรกก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นนกยูงขาวนะครับ เป็นนกยูงขาว สวยงามมากๆเลย เสียดายตอนเข้าไปเขาไม่ได้รำแพนให้เราดู แต่เป้าหมายหลักของเราคือไปดูน้องหอมแดงนะครับ น้องหอมแดงมีแม่ชื่อเกษลินนะครับ นกยูงขาวสวยงามมากๆเลยเขาว่าเขาเรียกว่า White Peacock ครับ White Peacock ครับแล้วก็จะตรงดิ่งไปหาน้องหอมแดงเลยนะครับ น้องแดงอยู่กับแม่กิษรินกำลัง รับประทานอาหารนะครับ วันนี้โชคดีมากๆเลยไปช่วงประมาณบ่ายบ่ายสามโมงนะครับน้องตื่นขึ้นมา ทานอาหารพอดี วันนี้เหมือนอาหารช่วงบ่ายๆจะเป็นหญ้านะครับ
เหมือนต้นในคิดลักษณะลักษณะ
น้องน่ารักมากๆเลยเด็กๆเยอะนะครับวันนี้เด็กเข้ามาชมมาเยี่ยมน้องเยอะมาก เนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดเป็นวันอาทิตย์นะครับ
หนูเทเลยนะ
เราสามารถซื้ออาหารให้ให้น้องทานได้ด้วยนะครับ ก็จะมีจุดที่ขายอาหารให้เราสามารถ เอาอาหารมาให้น้องทานได้ด้วย
ไปไหนคนอื่นยังไม่
ไม่แนะนำให้เอาอาหารข้างนอกมานะครับ น้องตัวโตไวมากเลยแต่น่ารักนะครับ
หอมแดง หอมแดง แดงหอมแดง หอมแดง
วันนี้โชคดีมากเลยที่มาแล้วได้เจอน้องที่ไม่ได้นอนอยู่ในน้ำนะครับน้องขึ้นมาข้างบนก็เรียกว่าเป็นลานการแสดง เป็นลานที่น้องมาทานอาหาร เป็นหญ้านะครับวันนี้ อย่าลืมแวะมามาเยี่ยมชมมาหาน้องได้นะครับสวนสัตว์เปิดทุกวันเลย เด็กๆค่อนข้างจะเยอะวันนี้ และก็อากาศดีมากเพราะว่าเป็นช่วงฤดูหนาว
นี่สีมันเปลี่ยน
แล้วไปเป็นเมืองอะไรบ้างที่เมืองตาช่วงนั้น ลิ้นปิ้งกับจีนเลย เหลือแต่แม่มัน
เอากับพี่หาเลยเหรอ มันก็จังสีเสือล่าเลย มันก็จังสีล่า
จริงๆในสวนสัตว์มีสวนสัตว์เยอะแยะมากมายนะครับ แต่วันนี้ตั้งใจมาหาน้องหอมแดงโดยเฉพาะเลย
นี่จำได้
ได้ ดูได้ชื่นชมน้องแบบจุใจมากๆเลยสำหรับวันนี้ ก็มาให้ถูกช่วงนะครับ เราสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ประชาสัมพันธ์ของสวนสัตว์ได้ว่าปกติน้องจะตื่นขึ้นมารับประทานอาหารช่วงไหน ไม่ว่าจะเป็นเช้าหรือบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายผู้จัดมาเจอช่วงประมาณบ่ายสามโมงหรือสี่โมงเย็นนะครับ บ่ายสามโมงเศษๆถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ว่าเห็นมันตั้นเด็กด้วยอ่ะ
มีโอกาสต้องมาเยี่ยมน้องอีกแน่นอน ครับหลังจากชื่นชมน้องหอมแดงแล้ว แล้วก็ถึงเวลากลับแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วช่วยกันกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กันให้เยอะๆเลยสำหรับคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ เจอกันครั้งหน้าว่าจะพาไปเที่ยวชมอะไรที่ไหนนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีนะครับ